เดี๋ยวพี่จะสอนให้ก่อนละกัน สมมุติว่า ใครยังหาไม่เป็น อ่า เดี๋ยวมาดูตามพี่นะครับ ปกติแล้วเนี่ยพี่ก็จะใช้ อ่า ใช้เขาเรียกว่ามือซ้ายนะ อ่า ใช้มือซ้ายนะครับ อันนี้จะเป็นนิ้วโป้งนะ <laughs> มันอาจจะไม่ค่อยสวยนะนะ อันนี้นิ้วโป้งนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้นิ้วโป้งนะครับ อันนี้นิ้วโป้ง อ่ะ จะเราใช้มือซ้ายนะครับ มือซ้ายนะครับ อันนี้นิ้วโป้งใช่ไหม เวลาที่เราเรียงมือซ้ายใช่ไหม เนี่ยนะครับ มือซ้ายใช่ไหม นิ้วนิ้วโป้งอ่ะ มันจะอยู่ฝั่งฝั่งซ้าย นิ้วก้อยอยู่ฝั่งขวานะครับ เวลาหันหันหน้าเข้าหาตัวเรานะครับ อย่างเงี้ยนะ เวลาหันหน้าเข้าหาตัวเรานะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้โป้งนะ อันนี้ก้อยนะครับ อ่า ที่ที่นิ้วเนี่ยครับ มันจะมีมุมทั้งหมด เป็นมุมที่ fix อยู่แล้วนะครับ ก็คืออันนี้ศูนย์นะครับ สามสิบ สี่สิบห้านะครับ หกสิบ แล้วก็เก้าสิบนะครับ เพราะฉะนั้นมุมตรงนี้จะเป็นมุมที่ที่ fix อยู่ที่นิ้วของเรา นะฮะ ทีนี้ sin cos tan ดูยังไงนะครับ ถ้าถ้าไซน์เราจะมองแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่ามองจากโป้งไปหาก้อย อ่า มองมองมองทิศเนี้ยนะ ทิศโป้งไปหาก้อย แต่ถ้าเป็น cos เราจะมองแบบนี้นะ เขาเรียกว่ามองจากก้อยมาหาโป้งนะครับ มันมันมันจะมองคนคนละฝั่งกัน นะครับ มันจะมองคนละฝั่งกัน แล้วข้างล่างตัวเนี้ยก็คือส่วนสอง อ่ะ มาเริ่มเลยนะ สมมติว่า พี่บอกว่า อ่ะ ไซน์สามสิบมีค่าเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ ไซน์สามสิบ อย่างแรกนะครับ ไซน์สามสิบเราต้องหักนิ้วชี้ถูกต้องไหม ต้องหักนิ้วชี้ลงมานะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะการทำก็คือจะจะประมาณนี้ถูกไหม อันนี้คือไซน์ไซน์ไซน์สามสิบนะครับ ก็คือจะประมาณนี้ อ่ะ แล้วแล้วเรามองแบบนี้ใช่ไหม มองจากโป้งไปหาก้อย เพราะฉะนั้นเวลาเวลาเรามองจากโป้งไปหาก้อยอะครับ มันจะเหลือตรงนี้หนึ่งนิ้ว ถูกไหม นิ้วทุกนิ้วติด root หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเหลือฝั่งนี้หนึ่งนิ้วก็คือเอ่อ root หนึ่ง ส่วนสอง ซึ่ง root หนึ่งส่วนสองเนี่ย มันไม่มีใครก็พูดกันนะ root หนึ่งเขาก็เรียกกันว่าหนึ่งเนาะ อ่า ก็คือเพราะฉะนั้นไซน์สามสิบได้หนึ่งส่วนสอง มาดูไซน์สี่ห้ามั่ง อ่ะ ไซน์สี่ห้าเราหักนิ้วกลาง พอหักนิ้วกลางเรามองเรามองด้านนี้ถูกไหม เรามองด้านโป้งไปก้อย มันจะมีตรงนี้สองนิ้วเห็นปะเนี่ยก็คือลักษณะการทำก็คือประมาณนี้เห็นปะเนี่ยมันมีสองนิ้วนะครับ เรามองแบบนี้ เพราะฉะนั้นมีสองนิ้วไซน์สี่ห้ามันก็จะได้เป็น root สองส่วนสอง อ่า มาดูไซน์หกสิบบ้างสิ ไซน์หกสิบ ไซน์หกสิบเราก็หักนิ้วนี้นะครับ หักนิ้วนี้มองเหมือนเดิมนะ มันจะมีหนึ่ง สอง สาม มีสามนิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นไซน์หกสิบมันก็จะเท่ากับ root สามส่วนสอง เนาะอย่าลืมว่าข้างล่างข้างล่างมีส่วนสองทั้งหมด ข้างบนติด root ทั้งหมด ต่อมามาที่ไซน์เก้าสิบบ้างนะครับ ไซน์เก้าสิบเราหักนิ้วก้อย พอหักนิ้วก้อยตรงนี้ครับ มันจะเป็นหนึ่ง ส สอง สาม สี่ มันจะมีสี่นิ้วนะ ถูกไหมครับ เนี่ยพี่หักนิ้วก้อยใช่ไหมมันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่นิ้ว เพราะฉะนั้น sin เก้าสิบ มันก็จะได้เป็น root สี่ส่วนสอง ซึ่ง root สี่เนี่ยมันคือสอง สองส่วนสองก็คือหนึ่ง เพราะฉะนั้น sin เก้าสิบ มีค่าเท่ากันหนึ่งนะ ไม่ยากเห็นไหมไม่ยาก มาดู cos บ้าง จริงๆ ถ้าน้องเข้าใจ sin นะ cos น้องก็ไม่ยากเลย เพราะอะไร เพราะว่ามันแค่ว่าเรามองคนละด้านนะครับ sin กับ cos เนี่ยเหมือนกัน เพียงแค่ว่าเราเรามองคนละฝั่ง อืม มาดู cos สามสิบ บ้าง อ่ะ cos สามสิบ ยังคงหักนิ้วเดิมนะ ยังคงหักนิ้วเดิมนะครับ แต่มุมมองเนี่ยมันจะมองคนละด้านนะ cos จะมองด้านนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม มันจะกลายเป็น root สามส่วนสอง อันนี้คือ cos สามสิบนะครับ อ่ามาดูมาดู cos สี่ห้ามั่ง cos สี่ห้าก็คือหักนิ้วกลางนะครับ cos สี่ห้าหักนิ้วกลาง เวลามองมองแบบนี้นะ หนึ่ง สอง นะครับ เพราะฉะนั้น cos สี่ห้าจะได้เป็นอย่างที่พี่อธิบายนะครับ ทุกนิ้วติด root หมดเลยนะ root สองส่วนสอง cos หกสิบล่ะ cos หกสิบหักนิ้วนี้นะครับ ก็มองอย่างนี้เนี่ยเหลือนิ้วเดียวเห็นไหมก็จะกลายเป็น cos หกสิบเท่ากับ root หนึ่งส่วนสองหรือเท่ากับหนึ่งส่วนสองไม่ยากนะ sin cos ไปแล้วนะ มาดู tan บ้าง tan เขาจะไม่เอาส่วนสองละ ก็คือสังเกตไหมพี่ลบส่วนสองข้างล่างทิ้งไปละอ่ะคือคือ tan เนี่ยส่วนสองไม่ไม่เอานะครับ tan จะเอาแค่ sin กับ cos เท่านั้น tan จะเอาแค่ sin ส่วน cos นะครับ เพราะฉะนั้น tan สามสิบ เรายังคงหักนิ้วเดิมนะอ่า tan สามสิบ เรายังคงหักนิ้วเดิม แต่เราเอา sin ส่วน cos เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าฝั่ง sin มีกี่นิ้ว ฝั่ง cos มีกี่นิ้ว น้องจะเห็นว่าฝั่ง sin มีหนึ่งนิ้วเห็นไหมแต่ฝั่ง cos เนี่ยมีกี่นิ้ว มีสามนิ้ว เพราะฉะนั้น tan สามสิบ ก็จะได้เป็น root หนึ่งส่วน root สามหรือหนึ่งส่วน root สามอย่างที่พี่ได้อธิบายไปนะครับว่า root หนึ่งเนี่ยมันไม่มีใครเขาพูดกันนะเขาก็เขาจะใช้เป็นเลขหนึ่ง tan สามสิบไปแล้วนะ มาดู tan สี่ห้าบ้างอ่า tan สี่ห้าก็ง่ายๆครับ เราก็หักนิ้วเดิมอะหักสี่สิบหักนิ้วสี่สิบห้านะครับ แล้วก็มองเอาอ่า tan ก็คือฝั่งนี้มีไซน์ใช่ไหมไซน์มีสองนิ้วอ่าก็เป็น root สอง cos ฝั่ง cos มีสองนิ้วก็เป็น root สอง root สองส่วน root สองคือหนึ่งเพราะฉะนั้น tan สี่ห้าได้หนึ่งโอเคนะ จบนะ tan สี่ห้าไปแล้วอ่ามาลอง tan อื่นมั่ง tan หกสิบอ่าเหมือนเดิมนะหนึ่ง สอง สามนะครับ เพราะฉะนั้น tan หกสิบจะเท่ากับ root สามส่วนด้วย root หนึ่งถูกไหมฝั่ง cos มีหนึ่งใช่ไหมก็คือเท่ากับ root สามนะครับอ่า tan เก้าสิบล่ะได้อะไร tan เก้าสิบหักนิ้วนี้ tan เก้าสิบหักนิ้วนี้ น้องจะเห็นว่าฝั่งไซน์อ่ะมันมีทั้งหมดสี่นิ้ว มันก็จะกลายเป็น root สี่แต่ฝั่ง cos เนี่ยมันไม่มีถูกต้องไหมครับ มันก็คือศูนย์เพราะฉะนั้น root สี่ก็คือสองนะสองส่วนศูนย์ในในคณิตศาสตร์เนี่ยครับในคณิตศาสตร์เนี่ยตัวส่วนเนี่ยเป็นศูนย์ไม่ได้ คือคณิตศาสตร์เนี่ยครับข้างบนเนี่ยเป็นศูนย์เป็นเป็นศูนย์ได้นะ ข้างบนเป็นศูนย์ได้ อย่างเงี้ยได้ แต่ข้างล่างเนี่ยเป็นศูนย์ไม่ได้นะ คณิตศาสตร์ไม่มีนะ ข้างล่างเป็นศูนย์อะอย่างนี้ไม่มี เพราะฉะนั้นน้องจำมาไว้ว่าถ้าข้างล่างเป็นศูนย์เมื่อไหร่ ค่านี้จะหาค่าไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น tan เก้าสิบ ก็คือหาค่าไม่ได้คำตอบของ tan เก้าสิบ คือหาหาค่าไม่ได้ นอกนั้นง่าย ๆเลยนะครับ เมื่อเราเป็น sin เป็น cos เป็น tan แล้ว ต่อมาง่าย ๆเลย ส่วนกลับก็คืออะไร cosec ถูกไหม cosec แล้วก็ sec แล้วก็ cot สมมุติน้องน้องน้องจะหา cosec น้องทำไง อ่ะไม่ยาก น้องจะหา cosec น้องหา sin ให้ได้ก่อน พอหา sin เสร็จปุ๊บเอากลับเศษเป็นส่วนอ่ะก็คือเอาตัวล่างมาไว้ตัวบน เอาตัวบนมาลบมาไว้ตัวล่าง ก็ได้เป็น cosec ละ มันคือส่วนกลับอ่าพี่บอกงี้แล้วกันนะ มันคือมันคือส่วนกลับ อย่าง cosec ก็คือหนึ่งส่วน sin อย่างนี้นะครับ sec ก็คือหนึ่งส่วน cos cot ก็คือหนึ่งส่วน tan นะ มันคือส่วนกลับ การที่น้องจะหาพวกนี้ได้นะ น้องหาไอ้ข้างหน้าเนี่ยให้ได้ก่อน แล้วก็แค่กลับเศษเป็นส่วนแค่นั้น ไม่ยากนะ เพราะฉะนั้นจากมือเราเนี้ยเราจะหาได้ทั้งหมดห้ามุมนะ อ่ะศูนย์สามสิบสี่ห้าหกสิบเก้าสิบหาได้ห้ามุม นอกจากนั้นเรายังหาฟังก์ชันได้ครบหมดเลยนะ ก็คือ sin cos tan cosec sec cot หาได้หมดเลย หก ตัว เรารู้ ห้า มุมแล้วอ่ะแต่พี่ขอสอนเพิ่มอีกนิดนึงนะครับอ่ะพี่สอนสอนเพิ่มนะ อันนี้สอนเพิ่มเข้าไป เราจะหามุมเพิ่มใช้วงกลม หนึ่ง หน่วยมาช่วยนะครับอยู่เขาเรียก unit circle นะอ่า unit circle ก็คือวงกลม หนึ่ง หน่วย ลักษณะของวงกลม หนึ่ง หน่วยเนี่ยเขาจะมีชื่อมันก็บอกแล้ววงกลม หนึ่ง หน่วย มันก็จะมีรัศมีเนี่ยหนึ่งหน่วย เพราะนั้นด้านนี้ก็เป็นหนึ่งศูนย์นะ อันนี้เป็นแกน y อันนี้เป็นแกน x อันนี้ก็เป็นศูนย์ หนึ่งเนาะ x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่ง อันนี้เป็นลบหนึ่งศูนย์อันนี้เป็นศูนย์ลบหนึ่งอืมมันก็จะเป็นหนึ่งหน่วยใช่ไหมอยู่แกน x สองฝั่งใช่ไหมฝั่งบวกค่าหนึ่งฝั่งลบค่าหนึ่งอยู่แกน y สองฝั่งฝั่งบวกค่าหนึ่งฝั่งลบค่าหนึ่งถามว่าแล้วพี่มาเขียนทำไม คือต้องบอกงี้ ไอ้วงกลมหนึ่งหน่วยเนี้ยมันทำให้เรารู้มุมรู้ค่าเพิ่มขึ้น ให้น้องจำไว้เลยนะว่าเขาเรียกว่า x cos y sin นะ x cos y sin จำมาไว้นะ ค่า x คือ cos ค่า y คือ sin เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมุมมุมตรงเนี้ยมุมที่เป็นบวกอ่ะมันจะวิ่งแบบนี้นะเขาเรียกว่ามันจะวิ่งเอ่ออ่าเขาเรียกอะไรทวนเข็มนาฬิกา ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือศูนย์องศาถูกไหมตรงนี้คือเก้าสิบใช่ไหมครับ ตรงนี้คือร้อยแปดสิบถูกไหมตรงนี้คือสองร้อยเจ็ดสิบแล้วก็วนกลับมาก็คือสามร้อยหกสิบถูกไหมครับ ลักษณะก็คือมันจะวิ่งอย่างเงี้ยวิ่งวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับในวงกลม มุมก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมุมที่เป็นบวกนะครับ มันจะวิ่งเขาเรียกทวนเข็มนาฬิกานะ มันจะวิ่งแบบเนี้ยศูนย์เก้าสิบหกร้อยแปดสิบสองร้อยเจ็ดสิบสามร้อยหกสิบตรงเนี้ยมันทำให้เรารู้ค่าเพิ่มขึ้นนะ รู้ค่าอะไรเพิ่มขึ้นอ่ะ อย่างแรกก็คือ cos ศูนย์องศามีค่าเท่าไหร่ cos ศูนย์องศามีค่าหนึ่งอ่ารู้ได้ยังไงก็นี่ไง x cos y sin ไงอ่าศูนย์องศา cos มีค่าหนึ่งแต่ถ้าศูนย์องศา sin ศูนย์องศาจะมีค่าศูนย์อืมคือจากตรงนี้มันทำให้เรารู้ว่า cos ศูนย์มีค่าหนึ่งแต่ถ้า sin ศูนย์มีค่าศูนย์อืมมาตรงนี้มั่ง ตรงนี้มันทำให้เรารู้ว่าอะไร cos อะไร cos เก้าสิบใช่ไหมนี่ cos ก็คือตัว x นะครับ มีค่าศูนย์แต่ถ้า sin เก้าสิบล่ะ sin เก้าสิบก็คือตัวอะไร ตัว y เห็นไหมจะมีค่าหนึ่งอ่าเนี่ยทำให้เรารู้มุมเพิ่มขึ้น มาดูตรงนี้มั่ง เรารู้อะไร cos ร้อยแปดสิบองศา นี่นะครับ cos ก็คือตัว x cos ร้อยแปดสิบจะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งแล้ว sin ร้อยแปดสิบล่ะได้อะไร ก็ตัวนี้ เห็นไหมได้ศูนย์รู้แล้วนะ มาสองร้อยเจ็ดสิบบ้าง cos สองร้อยเจ็ดสิบมีค่าอะไร ก็คือศูนย์อ่าแล้ว sin สองร้อยเจ็ดสิบล่ะ ก็คือลบหนึ่งนี่นะครับ เห็นไหม เรารู้มุมเราเราเรารู้ค่าเพิ่มขึ้นจากวงกลมหนึ่งหน่วย ต่อมาสามร้อยหกสิบ cos สามร้อยหกสิบได้อะไร นี่ก็เนี่ยเนี่ยครับ เห็นไหมมันวนกลับมาที่เดิมครับ ได้หนึ่งอ่า แล้ว sin สามร้อยหกสิบล่ะได้อะไร ก็ได้อะไร ได้ศูนย์อืมเนี่ยนะครับ เนี่ยทำให้เรารู้เพิ่มขึ้น อันนี้คือพี่สอนเพิ่มให้นะ พี่สอนเพิ่มให้จากจากอ่านิ้วมือนะครับ เมื่อกี้นี้ในนิ้วมือเราเรารู้แค่อะไรศูนย์ สามสิบ สี่ ห้า หกสิบ เก้าสิบ ถูกไหมครับ รู้ห้ามุม แต่ถ้าเราใช้ unit cycle เนี่ยน้องสังเกตว่าเราจะรู้เพิ่มขึ้น